งานแถลงข่าวความสำเร็จในการประมูลสิทธิ์เจ้าภาพการประชุมเบาหวานโลก ครั้งแรกในอาเซียน โดยไทยคว้าเจ้าภาพงานประชุมเบาหวานโลก ดี ไอ เอฟ World Diabetes Congress สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในการประชุมนานาชาติด้านการแพทย์เกี่ยวกับโรคเบาหวานใหญ่ที่สุดในโลก ครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอกย้ำ ศูนย์กลางทางการแพทย์ ยกระดับการแพทย์สาธารณสุขไทย รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราไปชมภาพและบรรยากาศกันเลยค่ะ
We are here very pleased to announce that the World Congress of Diabetes, organized by the International Diabetes Federation, will be held in Bangkok in March twenty twenty-five, sorry, April twenty twenty-five. The objective of the conference is to uh, generate new knowledge, exchange of knowledge, and also to promote diabetes care in the hosting countries, which will be Thailand, not only in the country, but also in the whole of region, to foster communication, scientific cooperation, and to seek collaboration between all parts, that is the scientists, the doctors, the nurses, the healthcare professionals, the, the governments, the policymakers, the industry, and also the civil society.
ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการจัดงานเบาหวานโรคเบาหวานเป็นการประชุมนานาชาตินะครับระดับโลกที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ นะครับเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่วันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาแถลงข่าวโดยหน่วยงานร่วมกันทั้งหมดนะครับโดยวันนี้ท่านรองปลัดนะฮะกระทรวงสุขนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับ ท่านนายกสมาคมนะครับโรคเบาหวานแล้วก็ทางกทมแล้วก็ทาง จากทาง International นะครับ Diabetes ของประเทศไทยที่ที่มา ไอ ดี เอฟ ครั้งนี้ก็คือเราคาดว่าจะมีคนเข้ามาประชุมทั้งหมดหมื่นประมาณหมื่นคนนะครับซึ่งก็จะเป็นบุคลากรการแพทย์แพทย์นะครับที่มาจากทั่วโลกสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับก็ในส่วนการคาดการณ์ของ ที เซป ครับก็จะเป็นในเรื่องของรายได้นะครับที่จะเข้ามาโดยตรงก็คือ สี่ ล้าน และเชื่อว่าจะมีใน แปดร้อย ล้านบาทแล้วก็เป็นงานมากกว่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านครับ
ในนามของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็พร้อมจะเป็น host นะครับ ความเป็นเจ้าภาพที่ดีก็อยากเชิญชวนบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขนักวิชาการนะครับ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมประชุม ไอ ดี เอฟ เอ่อ Diabetic World Congress สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกรุงเทพมหานครก็จะรับเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดนะครับ เราจะจัดให้เห็นว่ากรุงเทพมหานครที่มีความขวัญว่ากรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวางงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยคำว่ากรุงเทพมหานครเทพสร้างอย่างไร ปี สองพั ยี่สิบห้า นะครับ เดือนเมษายน ท่านผู้ว่าก็คงจะจัดให้กรุงเทพมหานครสวยงาม ตอนนี้เราเตรียมคลองผดุงกรุงเกษมไว้แล้ว เรากำลังพัฒนาตลาดนัดจตุจักรให้เป็นศูนย์กลางของตลาดช้อปปิ้งระดับโลก เรามีแหล่งช้อปปิ้งที่สวยงามมากมายนะครับ มันเราก็คงเห็นว่าในวันนั้นกรุงเทพเป็นเทพสร้างที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยว ขอเชิญมาร่วมงานนี้กันนะครับ มาเยี่ยมชมกรุงเทพให้เห็นกรุงเทพมีความพร้อมในการจัดและพร้อมกับมีจะเป็นพร้อมที่จะเป็นการจัดประชุมวิชาการต่างๆต่อไป ขอเรียนเชิญนะครับ
ก็มีความพร้อมและยินดีในการร่วม ประชุมครั้งนี้นะครับ เราจะได้โชว์ศักยภาพของทั่วโลกว่า โควิด และหลังจากโควิดประเทศไทยมีการจัดการด้านการแพทย์และสาธารณสุขอันดับต้นๆของประเทศไทยเอาของ นั้นงาน ไอ ดี เอฟ ครั้งนี้ เรา กระทรวงสาธารณสุขและเครือข่ายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนและประชาชน มีความพร้อมนำเรื่องความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยี โดยเฉพาะทางด้าน การดูแลสุขภาพของคนไทย จะเป็นต้นแบบของอีกหลาย ๆ ประเทศในทั่วโลก อย่าลืมครับ ติดตามอีก สอง ปีข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ